วพ่อมันไม่เหนื่อยแล้วก่อม่งปัดโทรศัพท์อ่ะจดตอนนี้รกันรับรางวัลได้เจ็ัครับพี่คนนี้ทำไมตาเขาสูงจัเลยพ่ไราว้เบังาวัลได้เส็มรับขานงสูงนะครับพรุ่งนี้ก็ไม่ไอ้เียนนะครับรของครของครับองปลอยครับพรุนี้ไปชมคอนเิ์พรุ่นี้คเสิร์ตผมไม่ต้องเียนก้บบอกว่าอะไรนะฟังไม่ถนัด กูอยากมีเมียว่ะอยากมีเมียเออเห็นเล่นมากินเรื่องกินเรื่องไม่เคยพูดอย่างนี้เลยปีนี้อายุเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบเจ็ดนะยี่สิบเจ็ดนะฮาวแป๊คอยากมีเมียเลยทำไมเพิ่งมารีบใช้ตอนยี่สิบเจ็ดอะไม่เหมือนพวกบอกชั้นเลยเนี่ยทำไมติดสามติบสี่เราปนเปี้อนอยู่รถอินนี่แล้วทำไมไปตามหาพ่อมึงใช่ ปีกิจจะจัดการให้พี่คะไหนชอบคนไหนคนนู้นใช่ไหมพี่ปอยเอาพี่ปอ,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 อยพี่ปอ,อยรับรางวัลก่อนพี่ปอยพี่ปอยรับรางวัลก่อนพี่เป็ดยืนเฉยเฉยเดี๋ยวพวกพระเอกนางเอกเ,เวลารับรางวัลระแหวนทำไมกูไม่มีระแวงเลยนะอฉากเดียวอยู่เลยเพิ่งมาคอยระแวงว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวาเดี๋ยวเขามาให้อีกแมแวจะเย็นสาธุเอาไปที่ฝสบายใจเย็นๆเ,เลยนะเข้าไปค้ายในสิวะดัง เดี๋ยวผมชั้นให้สองจัดการเองเพี่ครับไว้ใจมันหรืออะ้รสอย่องเอ้อเรื่องผู้หญิงนี่ไว้ใจผมชั้นได้สว,ส,ดสวัสดีครับคุณย่าย่าพ่อไม่ใช่คุณย่าค่ะคุณพี่คอัคุณพี่ครับไม่ทราบว่าคุณพี่ชื่ออะไรครับทำไมต้องบอกนะคะชื่อกระบูนทำไมต้องบอกเอ่ยมีอะไรต้องบอกเอ่ยชื่ออะไรนะกระบูนมีอะไรต้องบอกเอ่ยเออคุณกระบูนครับรผมไม่ได้อยากสนทนาคุณครับ ผมอยากจะสนทนากับแม่สาวสวยคนนู้นอยากจะสนทนาคนนี้ใช่ครับก็บอกไปแล้วคุณชื่อเสียงเรียงนามอะไรเนี่ยผมชื่อคุณสอดครับอ๋อไอ้สอดไอ้สอดก็อยากจะคุยด้วยจ้าเอิรขอโทษด้วยนะจ้าสวัสดีครับคุณผู้หญิงสวัสดีจ้าคุณผู้หญิงรีบเร้าเอ่อถ้าเกิดว่าผมไม่มีธุระผมคงไม่เดินมาหรอกครับผมพูดแล้วหน้าตาสดใสหน้าตาน่ารักเหลือเกินไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงชื่ออะไรครับ ฉันชืน่อคาระเกตจชะชื่อการะเกตชื่อการะเกตพยายครับคุณการะเกตครับค,<ะ>คุณหรือเปล่าว่าตอนนี้คุณเนี่ยกำลังโชคดีเพราะว่าตอนนี้กำลังมีรถมาเกยคุณครับตายแล้วไอ้ซอสอะไรอ่ะคุณนีน่พูดผิดครับผิดอะไร่ะเขาเรียกว่าราชรถมาเกยรถเกยก็ตายเลยคุณพูดจับ <c oughs> ลา่าชิรศเออเออตอนนี้มีล่าชิรศจำเกยคุณแล้วครับแล้วคขาว่ายังไงจ้าคุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอครับที่ผมพูดขนาดนี้ไม่จ้ะอันนี้ละกันผมพูดง่ายๆเลยคนเนี้ยคนที่ยืนสมาร์ทเนี่ยเห็นไหมบนหลงังเข้าสูงๆโฉมขนาดนี้เขามีนมามว่าองคล่าทบุตรขานฟ้านึกอีกในนามหนึ่งที่รู้จักกับท่านเป็นดินคือลาทบุตรสองเมตร เชียร์แล้วถอนมนอคแรกค่ะเห็นไหมล่ะนั่งเรียบร้อยแล้วพพูดสองเพลงชื่อการเก่นะจ๊ะไม่เห็นไม่ค่ะคงดูแล้วนะพวกเราเองให้นำว่าปัฟา่ฟ้าหรือว่าที่ขเขารู้จักกันในนามขององค์ราชบุตรสองฝ่ายถ้าหากว่า แม่กระเกดไม่รังเกียจดังมาเป็นเมียเราเจ้ยหยอกพระองค์ท่านทำไมพูดจาสุภาพมาง่ายแบบนี้ล่ะไหนคะฮะแล้วไหนมึงบอกว่ามึงเคลียร์ให้แล้วไง้ยทำไมอ่ะไม่ได้ยินที่เขาพูดหรือไงโอ้พระองค์ท่านคิดยังไงว่าผมแค่ไปพูดแล้วผู้หญิงจะเชื่อ ฉัานมองฉันดูเขายังไม่เชื่อเลยเนี่ยจะเชื่อได้ไงเขาเชื่อผู้หญิงอย่างเดียวเอาแมเอาคนลงมาพูดกับเขาดี เขาเพิ่งจะข้าปีนี้เชียเชียรเพิ่งเริ่มมีความรักพูดดีๆหน่อยกแเละอย่าเพิ่เข้าใจปิดนลจ๊ะน้องการะเกดถ้าหากว่าการะเกดยอมรับรักพี่ขวัญฟ้าพี่จะบอกเลยสิ่งที่ไม่การะเกดจะได้้ะพงแบบนี้พี่ไม่ให้ใส่แน่นอน ใสยังไงอะฝาบาพี่จะให้ใส่ระโปงเพชรส่วนข้อมือพี่ก็จะให้ใส่กำไลเพชรตัางหก็ต้องเป็นตัางหูเพชรหรือว่าจะเป็นสร้อยคอมันก็ต้องเป็นสร้อยเพชรฟันเรี่ยมเพชรไม่ชอบเลจ๊ะ รวยจริงๆแล้วพระคุณฟาโต้ลน้องกูไม่เห็นเพิ่มบ้างผมใชัพูดคนเดียวดีนะกูไม่ได้ยินทำไมพูดจาแบบนี้แล่ะเบยคะพูดจาโดยถึงผู้อญิงแบบเนี้ยไม่ใช่สเปคหม่องชันหรอกเบคะหม่อมชันไม่ชอบเคยได้ยินไหมเกลียดอะไรอะได้อย่างนั้นก็หม่อมชันบอกแล้วไงต่อให้ไปเอา จะมีความรู้สึกดีๆจากหม่อชัยแต yes. no. no. yes. no. ่ว no. no. anyway. ่าหม่องชัยก็ไม่ต้องการเลยคะขอตัวขอตินะอย่างไรก็ไม่รับนการถว่าแล้วนี้เราต้องทำไงฟ้าบ่ดูท่าทางแล้วมันต้องเล่นของกันสักหน่อยเอ๊ะจะบอกนะแม่โดงแก้วนั้ที่โดนพ่อบนหลักก็เพราะโดนเล่นของนี่แหละแสดงว่ามีนักเมตตาดี เดี๋ยวลองดูจับไปไม่รอดแน่นอนเรียบตัวค้ะ เนื้อจงเป็น <Nicly> right.